สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ดนาทีนะครับเจาะข่าวเด่นวันนี้ท่านผู้ชมครับติดตามเรื่องมติครม.ซึ่งวันนี้อนุมัติเรื่องของความพยายามที่จะ ดำเนินการระบบโทรศัพท์มือถือในประเทศไทย สองสาม ประเด็นหลักนะครับประเด็นแรกก็คือยกเลิกสัญญาร่วมการงานในระบบ สอง จี กับผู้ประกอบการโทรศัพท์เคลื่อนที่ทั้งสามรายที่มีอยู่ในระบบ อันนี้เป็นข้อเสนอนะฮะ ก็ประกอบด้วย ดี แท็ก True Move แล้วก็ เอ ไอ เอส ขณะที่ส่วนที่สองนั้นรับทราบการออกใบอนุญาต สาม จี ภายใต้กฎหมายใหม่ ประเด็นที่สามมีมติให้ตั้งคณะกรรมการหนึ่งชุดมีรัฐมนตรี ไอ ซี ที เป็นประธานไปพิจารณาระบบรูปแบบและเงื่อนไขการประกอบธุรกิจ เน้นการแข่งขันอย่างเสมอภาพและไม่กระทบรายได้สัมปทานของรัฐให้เสร็จภายในหนึ่งเดือน นี่เป็นมติกว้างๆนะครับท่านผู้ชมฮะแต่ว่าที่มาที่ไปก็คือว่ากทช.จะจัดประมูล สาม จี ขณะที่ มีคำถามว่าปัจจุบันที่ใช้อยู่ระบบ สาม จี สาม เครือข่ายนั้น จะเข้ามาในระบบ สาม จี อย่างไรให้เกิดการแข่งขันอย่างเป็นธรรมก็เลยเกิดสูตรที่ ไอ ซี ที กับกระทรวงการคลังไปเสนอครม.เศรษฐกิจวันนี้เนี่ยนะฮะ ผมจะคุยภาคเอกชนนะครับรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มงาน วางแผนกลยุทธ์และกิจการองค์กรของ ดี แท็ก นะครับคุณธนาเทียนอัจฉริยะ คงน่าจะอธิบายได้รวมถึงความเห็นของภาคเอกชนเพราะว่าสูตรนี้ อาจจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าเอกชนไม่เอาด้วยเนี่ยนะฮะสวัสดีครับคุณธนาครับ
สวัสดีครับคุณสรยุทธ์ครับ
ครับก็เป็นยังไงฮะสูตรที่ครม.เศรษฐกิจอนุมัติวันนี้ที่ ไอ ซี ที กับคลังเสนอ ให้เปลี่ยนจากสัมปทานมือถือในปัจจุบัน เป็นใบอนุญาต สิบห้า ปีเป็นยังไงฮะสูตรนี้
ผมผมว่ามันเป็นสิ่งจำเป็นต้องทำนะครับคือหลักการเห็นด้วยเห็นด้วยแน่นอนเพราะว่าตอนนี้เนี่ยระบบระบบโทรคมนาคมของประเทศไทยเนี่ยมันไปข้างหน้าไม่ได้เพราะว่ามันมีสองโลกครับโลกเก่าก็คือโลกสัมปทานที่สัญญาเขียนไว้เมื่อ
ครับ
ยี่สิบ ปีที่แล้วครับเป็นเป็นภาษาที่ที่ไม่เหมาะกับปัจจุบันแล้วก็ทำให้เกิดการฟ้องร้องเยอะ
ครับ ครับ
นะครับกับอีกโลกหนึ่งคือกทชดูแล
อืม
คล้ายๆกับถ้าผมยกตัวอย่างคล้ายๆกับแบงก์ชาตินะครับเหมือนมีมีแบงก์บางแบงก์ไม่อยู่ใต้แบงก์ชาติแบงก์บางแบงก์อยู่ใต้แบงก์ชาติมันทำให้คนที่กำกับดูแลเนี่ยกำกับไม่ได้เต็มที่ออกกฎอะไรมาก็จะต้องห่วงของเก่าแล้วก็ไม่มีอำนาจไปสั่งของเก่าด้วย
ครับ อืม
คือเราอยู่อยู่เราเราจะคงจะอยู่ในในอนาคตคงอยู่สองระบบทั้งระบบเก่าระบบใหม่ซึ่งมันก็จะปวดหัวเพราะว่าบางอย่างเนี่ยเราจะใช้ร่วมกันไม่ได้บางอย่างก็จะก็จะต้องซื้อเพิ่มมันก็จะจะเราเราก็เห็นด้วยว่าในที่สุดแล้วเราควรจะไปอยู่ใต้ใต้ผู้กำกับดูแลคนเดียวคือกทชนะครับคือวิธีการนี้ผมเห็นวิธีการความพยายามของทางคลังกับทาง
ครับ
ไอ ซี ที เพื่อที่จะให้ให้ทุกคนเข้ากฎระเบียบเดียวกันให้หมด
อืม
ต่อไปถ้าจะปลดปรับย้าย ยึดอะไรก็จะทำได้ได้ได้อย่างเสมอภาคกันนะครับ
คือเงื่อนไขเดียวกัน
ครับอยู่บนเงื่อนไขเดียวกันใช่ครับ
แต่ว่าที่ยากที่สุดก็คือตอนเปลี่ยนแปลงนี่แหละ
ใช่ใช่ครับก็ต้องคือก็จริงๆ อำนาจใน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 ของภาครัฐเนี่ยจะอยู่ที่สามส่วนนะครับอยู่ที่คลังกับ ไอ ซี ที ซึ่งซึ่งกำกับดูแลสัมปทานเดิมนะครับกับ
ครับ
ซึ่งเป็นเจ้าของด้วยแหละนะครับแล้วก็แล้วก็กตช
อืม ครับ
ซึ่งซึ่งมีอำนาจเยอะมากเป็นองค์กรอิสระจริงๆถ้าสามหน่วยงานนี้ทำงานร่วมกันแล้วก็หาแนวทางร่วมกันผมว่าก็ยังมีโอกาสที่จะที่จะที่จะปรับให้มันเท่าเทียมกันได้เพราะว่าเพราะถ้าปรับเท่าเทียมกันได้แล้วก็แล้วก็เป็นมาตรฐานแล้วเนี่ยต่อไปการออกใบอนุญาตอื่นๆเช่น
ครับ
สามจี ที่ช้ามานานหรือว่า สี่จี ห้าจี ในอนาคตก็จะได้ไม่ต้องช้าอีกนะครับเพราะว่ามันไม่มีของเก่าให้กังวลนะครับ
อืม ครับคุณธนามองยังไงฮะที่ที่ ที่มาของสูตรนี้ก็คือว่า สามจี จะเปิดประมูลใหม่ถูกไหมฮะ
ครับ
แล้วก็มีการหวั่นเกรงกันว่า ผู้ประกอบการสามรายในระบบปัจจุบันซึ่งเป็นระบบ สองจี เนี่ยจะถ่ายลูกค้าเข้ามาหรืออะไรยังไงจะอะไรยังไงมันลักลั่นกันไปหมดเนี่ยจนกระทั่งเกิดมาเป็นสูตรสูตรอย่างที่บอกเนี่ยนะฮะที่จะเปลี่ยนจากสัมปทานซึ่งระยะเวลาก็เหลือไม่เท่ากันเนี่ยนะฮะถูกไหมฮะ
ครับใช่
ระหว่างสามยี่ห้อเนี่ยพูดกันตรงๆ ดีแท็กจะเหลือนานที่สุดเนี่ย มาเป็นระบบเรื่องของใบอนุญาตก็คือ
ใช่ครับ ครับ
ให้ใบอนุญาต แล้วก็มีอายุสิบห้าปีมันมันมันจะโยงกันยังไงฮะกับ สามจี ใหม่
ก็คือเดิมเดิม สามจี ใหม่เนี่ยที่กทชออกมาในในในบางข้อในนั้นเนี่ยมีมีความเกี่ยวพันถึงสัมปทานนะครับในแง่ของของอย่าง ดี แท็ก เนี่ยก็ยังเกรงๆว่าบางข้อเนี่ยมันจะนำไปสู่การฟ้องร้องอีกทำให้สามจี
ครับ
มันสะดุดหรือว่าสร้างแล้วจะเปิดไม่ได้คือซึ่งกทชท่านยืนยันว่าทำได้แต่ ในแง่ทางกฎหมายมันก็ไม่ชัดเจนเพราะว่าเพราะว่าสัญญาสัมปทานมันเป็นอะไรที่ที่เก่ามากแล้วกทชก็ไม่ได้มีอำนาจนะครับและทีนี้ก็มีมีความกังวลของของหลายๆส่วนว่าพอพอเราได้
ครับ
license แล้วเนี่ยลูกค้าก็จะย้ายไปอยู่ สามจี ซึ่งซึ่งจริงๆไม่จำเป็นว่า ดี แท็ก หรือว่า เอ ไอ เอส ได้ license ถ้าเป็นถ้าเป็นรายอื่นมาได้ license เนี่ยลูกค้าก็ส่วนใหญ่ก็คงจะค่อยๆย้ายไป สามจี อยู่ดีนะครับเพราะว่า
อืม
เพราะว่ามันเป็นเทคโนโลยีใหม่ใช่ไหมครับซึ่งซึ่งในการไปย้าย
ครับ
สามจี เนี่ยบนบนใบอนุญาตของกทชเนี่ยจ่ายก้อนแรกแพงและหลังจากนั้นจ่ายจ่ายรายรายปีเนี่ยถูก
ครับ
เมื่อเทียบกับสัมปทานมันก็มีมีมีแนวโน้มที่ลูกค้าจะไหลไปผู้ประกอบการก็คงอยากให้ไหลไปเพราะว่าไปจ่ายตรงนั้นถูกเพราะลงทุนไปเยอะแล้วแล้วก็แต่จ่ายรายปีถูกนะครับซึ่ง
อืม
คลังก็เลยอยากจะให้ปรับให้มันเท่ากันจะได้ไม่มีไม่มีแรงจูงใจให้ย้ายลูกค้าลักษณะอย่างนั้นซึ่งปกติเราก็คงย้ายบังคับลูกค้าไม่ได้อยู่แล้วฮะแต่ลูกค้าก็อาจจะไปด้วยเทคโนโลยีที่ดีกว่า
ครับ
อยู่แล้วซึ่งวิธีนี้ก็คลังก็มองว่าจะทำให้ให้ โดยรวมรายได้กับรัฐก็ยังเท่าเดิมหรือว่าหรือว่าหรือว่าเพิ่มขึ้นนะครับซึ่งแน่นอนมันคงมีกระบวนการเยอะในการทำเพราะว่ามันจะมีเรื่องกฎระเบียบซึ่งซึ่งกทชเองก็จะต้องร่วมมือด้วยนะครับเพราะว่าทางคลังกับกับทาง
อืม ฮะ
ไอ ซี ที สั่งกทชก็ไม่ได้ก็ผมผมในฐานะเอกชนซึ่งจริงๆแล้วก็เขาสั่งอะไรมาก็ต้องปฏิบัตินะครับแต่ก็อยากจะให้เป็นแนวทางเดียวกันเพราะว่าถ้าสั่งมาหลายแนวทางก็ก็จะยิ่งสับสนนะครับจะมีข้อพิพาทกันเยอะนะครับก็หวังว่าหวังว่าก็จะมีการคุยกันแล้วก็มีมีมี
ครับ อืม ฮะ
ออกมาเป็นเป็นโจทย์เดียวนะครับ
ครับครับก็คือ สองจี ยังไงมันก็ต้องไหลอยู่แล้วถูกไหมฮะ
ใช่ครับด้วยเทคโนโลยี
เพราะว่าเทคโนโลยีใหม่กว่าสะดวกกว่าเร็วกว่า
ครับ
ราคาอาจจะถูกกว่าหรือเปล่าไม่รู้
ราคาก็เป็นไปได้ที่จะถูกกว่าด้วยเพราะว่าพวกเครื่องไม้เครื่องมือใหม่ๆมันไม่แพงเหมือนเมื่อเทียบกับของเก่านะครับแล้วก็แล้วก็ต้นทุนของเดิมมันก็สูงกว่าอันใหม่อยู่แล้วครับ
ครับท่านี้ส่วนส่วนด้านหนึ่งก็คือก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับสัมปทานเดิมถูกไหมฮะ
ครับใช่
เพราะเขาทำสัญญาสัมปทานมามีระยะเวลาของเขาถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
แต่ขณะเดียวกันก็สัมปทานเดิมก็ไม่ควรจะไปไปเป็นอุปสรรคของการเกิดขึ้นของ สามจี
ก็ก็ก็เลยต้องอาจจะต้องมาแก้ให้สัมปทานเป็นไปเป็นสัญญาซึ่งก็หลายๆท่านก็บอกว่าเอ๊ะมันจะทำได้ทางกฎหมายหรือไม่ก็เลยเป็นที่มาของคณะกรรมการผมเข้าใจว่านะครับ
ครับ อืม
คือซึ่งซึ่งเราเห็นด้วยต่อให้ ดี แท็ก เนี่ยอาจจะเป็นคนที่ เสียเปรียบในเรื่องนี้นะครับต้องบอกจริงๆเพราะว่าเพราะว่าเรามีอายุสัมปทานนานที่สุดจริงๆเราเราเราเหมือนจะเรียกว่าเรารอรอก็ได้เพราะเพราะอย่าง True Move ก็เหลืออีกสองปี เอ ไอ เอส เหลือห้าปี
ครับ
แต่ผมคิดว่าในแง่ของอุตสาหกรรมเนี่ยคือถ้าถ้าเราไม่ร่วมมือกันเนี่ยมันมันจะเปลี่ยนผ่านลำบากแล้วมันจะเป็นอุปสรรคเยอะเช่นผมยกตัวอย่างอย่างอย่างถ้าใครมีอายุสัมปทานเหลือน้อยเนี่ยเขาก็ไม่ลงทุนแล้วเพราะลงทุนก็ไม่คุ้ม
ครับ ครับ
นะครับแทนที่เราจะมีเครือข่ายที่ครอบคลุมกว่านี้มันก็ไม่คุ้มในการลงทุนและใช้ได้อีกปีสองปีแล้วก็ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
อืม
เป็นตัวอย่างนะครับมันมันจะทำให้หลายๆอย่างมันดีขึ้นแต่ทีนี้ถามว่าข้อกฎหมายทำได้แค่ไหนเนี่ยผมว่าคณะกรรมการที่ตั้งขึ้นมาน่าจะเป็น ตัวที่ตอบโจทย์แล้วต้องทำงานร่วมกับกทชด้วยนะครับถึงจะเกิดขึ้นได้
ครับครับดีแท็กไม่ได้ไม่ได้คัดค้านถึงแม้ว่าจะในแง่ของเสียเปรียบที่สุดเพราะว่าอายุสัมปทานเหลือแปดปี
ใช่ ใช่ครับแต่ไม่คัดค้านเพราะว่าหลักการโดยอุตสาหกรรมผมว่าพวกคนที่อยู่ในวงการนี้จะรู้ว่ามันต้องแก้ตรงนี้ไม่งั้นไม่งั้นอุตสาหกรรมเดินหน้าต่อไม่ได้ฮะแล้วจะเห็นว่าเราก็ช้ากว่าประเทศอื่นๆอยู่แล้วในหลายๆเรื่องนะเพราะไอ้ตัวสัมปทานเนี่ยผมยกตัวอย่างอย่างหนึ่งครับเช่น เครือข่ายโครงข่ายที่เดิมเนี่ย สัญญาสัมปทานสร้างไว้เยอะมากนะครับ
ครับ
คือทีนี้รายใหม่จะมาเช่าใช้ได้ไหมเนี่ยมันก็ไม่ชัดเจนเพราะมันอยู่ใต้สัญญาสัมปทาน
อืม
นะครับทีนี้ถ้ามันเปิดหมดเนี่ยไอ้ของเก่าก็เอามาใช้ใหม่ได้อาจจะตกลงกันจะเช่ากันยังไงเนี่ยอย่างน้อยก็ไม่ต้องลงทุนเพิ่มในหลายๆอย่างโดยทั้งประเทศนะไม่ต้องไม่ต้องนำเข้าเยอะ
ครับ
นะครับก็ก็ก็มันจะมีข้อดีอยู่ถ้าทำได้จริงนะครับซึ่งก็
ครับ
ก็ไม่ง่ายไม่ง่ายแต่ก็ต้องก็ต้องเอ่อต้องพยายามกันเต็มที่นะครับ
อืมฮะ คุณคุณธนาลองวาดภาพให้ฟังหน่อยชาวบ้านทั่วไปอาจจะไม่ค่อยเข้าใจว่าระบบ สองจี เนี่ยมันมีโครงข่ายของมันเพราะทำมานานถูกไหมฮะ
ใช่ครับครับ
สามจี เนี่ยมันใช้ร่วมได้ไหมหรือยังไงฮะ
คือใช้ใช้ร่วมกันได้แต่ทีนี้คือคือทุกอย่างเนี่ยอยู่ที่กฎระเบียบหมดเลยฮะคือพอดีสัญญาสัญญาสัมปทานเขียนไว้ว่าว่าผมยกตัวอย่างเช่นตอนที่ ดี แท็ก ดี แท็ก สร้างเครือข่ายนะครับ
อืม
ในนั้นสัญญาสัมปทานบอกว่าเราเนี่ยต้องโอน